เธอยังจำเรื่องราววันสุดท้ายได้หรือเปล่า มันช่างนานเหลือเกินที่ห่างกันไป กำลังจะพบเธอจากวันนั้นที่จาก
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมโค้ชฮะอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนลูกกระโดดตบนะครับผม ก็การตบเนี่ยเดี๋ยวจะตบให้ดูสองแบบ แบบแรกก็คือเรายืนอยู่กับที่ถอยเลยลูกแล้วขึ้นเทคตบ กับแบบที่สองนะครับ คือยืนจากตรงกลางเวลาตีคู่ เขาโยนมาหรือด่านมาที่โด่งมานิดนึงเราจะขึ้นไปเทคตบ นะครับผม ทีนี้เรามาดูการตบที่ถูกต้องกันนะครับหนึ่งคือกำไม้กำให้แน่นเลยจับไม้ค่อนมาข้างล่าง ตั้งท่าเหวี่ยงจังหวะสอง เหมือนคลิปขวดลมนะครับ แล้วสามสี่กำไม้เหวี่ยงทิ้งลงสะพายแรกนะครับ อันนี้การตบที่ดีคือข้อมือจะช่วยเร่งลูก แต่ถ้าเราตีได้ถูกจังหวะลูกก็จะแรงมีความเร็วแล้วก็หนักมากขึ้นด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปการตีได้เลยครับ
นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันหรือเปล่า นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหม
ครับเมื่อกี้เราก็ได้ดูการตบไปแล้วนะครับผมทีนี้โค้ชอยากจะเน้นว่า เบื้องต้นเลยอ่ะยังไม่อยากให้กระโดดตบสำหรับคนที่ ยังไม่คล่อง เพราะว่าบางทีเราโดดขึ้นไปเนี่ยเราไม่ตีจังหวะตัวขึ้นเราตีจังหวะตัวลง มันก็เท่ากับการยืนอยู่กับที่ การจะกระโดดตบได้เนี่ยควรจะยืนตีให้แม่นก่อน ถ้ายืนตีแม่นปุ๊บ เราถึงเทคเทคเพราะต้องการให้ไปขึ้นลูกเร็วขึ้น ให้คู่ต่อสู้ยังตั้งหลักไม่ทัน ทีนี้เราก็มีการตบไปสองแบบแล้ว อยากจะย้ำคือหนึ่งการกำไม้ กำไม้กำให้แน่นเพราะลูกตบเนี่ย ถ้ากำไม้หลวมลูกอาจจะแกว่งได้นะครับ โอเค ทีนี้เรื่องกำไม้แน่นเรื่องหนึ่งแล้ว จังหวะที่สอง มือชี้ลูกแล้วถ่ายน้ำหนักลงให้เต็ม อันนี้นะครับผมฝาก ฝากเน้นกันด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูแบ็คแฮนด์ท้ายคอร์ดกันครับ ยังไงอย่าลืมติดตาม Thanchalit Badminton ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้ กระโดดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหน